รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight China by หลิวหลงกับผมปิยชัยลอตระกูลดำเนินรายการนะครับในสัปดาห์นี้คุณหลิวหลงจะมีข่าวสารจากประเทศจีนอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันในช่วงแรกกับข่าวจีนรอบสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อปี สองพันยี่สิบ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้โจมตีนครอู่ฮั่นอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อได้ผ่านการล็อกดาวน์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนาน เจ็ดสิบหก วันแล้วในที่สุดอู่ฮั่นก็ได้เอาชนะการแพร่ระบาดตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วชาวอู่ฮั่นที่ได้ผ่านพ้นการระบาดไปแล้วใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้างคำศัพท์ยอดฮิตสำหรับสัปดาห์นี้ก็คืออู่ฮั่นอู่ฮั่นนั่นเองค่ะก่อนอื่นจะต้องมาดูผู้รอดชีวิตจากการระบาดกันก่อนหลังจากยกเลิกการปิดเมืองครบหนึ่งปีแล้วผู้ป่วยที่รอดชีวิตจากโควิด สิบเก้า สองคนในอู่ฮั่นที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากประชาชนจีนขณะนี้ยังคงใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติและมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นายแพทย์อี้ฝันของโรงพยาบาลกลางอู่ฮั่นเคยป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า และมีอาการหนักสาเหตุที่เขาได้รับความสนใจจากสาธารณชนก็เนื่องมาจากผิวหนังของเขาที่มีสีคล้ำผิดปกติอันเป็นผลมาจากการรับยารักษานั่นเองเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผิวของยี่ฝันได้กลับมาเป็นปกติแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาก็เริ่มทำงานด้านการบำรุงรักษาสุขภาพแบบตัวต่อตัวสำหรับผู้สูงวัยที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเขาหวังเสมอว่าเมื่อหายเป็นปกติแล้วจะกลับสู่ห้องผ่าตัดได้อีกครั้งเขาจึงทำกายภาพบำบัดอย่างแข็งขันมาโดยตลอดนอกจากนี้เขายังได้จัดการไลฟ์เพื่อแบ่งปันความรู้เฉพาะทางด้านการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดให้กับผู้ป่วยอีกด้วย มีรูปถ่ายรูปหนึ่งที่เคยแพร่หลายบนอินเทอร์เน็ตซึ่งก็คือรูปถ่ายของแพทย์และผู้ป่วยบนเตียงที่กำลังชมอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้วยกันในตอนที่อู่ฮั่นกำลังอยู่ในช่วงปิดเมืองผู้ป่วยในภาพคือหวังซินนักไวโอลินวัย แปดสิบเจ็ด ปีของวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกอู่ฮั่นเขากับนายแพทย์หลิวไข่กำลังกลับจากห้องทำ ซี ที สแกน หวังซินหายดีและออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ เก้า เมษายนปี สองพันยี่สิบ สุขภาพของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ เขากล่าวว่าเขาดีใจมาก ซึ่งเขายังสามารถเล่นไวโอลินและเดินทางได้ตามปกติ และรู้สึกมีความสุขทุกวันด้วย เมื่อไม่กี่วันก่อน แพทย์ทหารคู่หนึ่งที่ได้ไปช่วยเหลืออู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้ว ได้กลับมาเยือนอู่ฮั่นอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพชุดแต่งงานและรำลึกถึงชีวิตที่ต่อสู้กับไวรัสโควิดในฤดูใบไม้ผลิเมื่อปี สองพันยี่สิบ ฉีเฉียวยิงและเผิงหยู่เป็นแพทย์ทหารคู่หนึ่งที่มาจากมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน พวกเขาได้มาที่อู่ฮั่นในฤดูใบไม้ผลิเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การระบาดรุนแรงที่สุด ก่อนมาถึงอู่ฮั่นนั้น เขาสองคนยังไม่รู้จักกัน ในฐานะที่เป็นสมาชิกของคณะแพทย์ช่วยเหลืออู่ฮั่นของเสฉวน ฉีเฉียวยิงถูกจัดให้ไปประจำที่โรงพยาบาลสภากาชาดอู่ฮั่น ส่วนเผิงหยู่อยู่ในทีมให้บริการคณะแพทย์ เขาบอกว่าจรรยาแพทย์และความอดทนในการทำงานของฉีเฉียวยิงทำให้เขาสนใจเป็นพิเศษ เธอเอาใจใส่ผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่ดูแลรักษาสุขภาพของพวกเขา แต่ยังเอาใจใส่สุขภาพจิตของผู้ป่วย และให้กำลังใจพวกเขาอีกด้วย หลังกลับสู่เสฉวนแล้ว สองคนนี้ก็ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว และตัดสินใจกลับมาเยือนอู่ฮั่น เมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักของพวกเขา เพื่อถ่ายภาพชุดแต่งงาน ฉีเฉียวยิงกล่าวว่าเราจะต้องรับรู้เนื้อแท้ของโรคติดต่อ การป้องกันการระบาดในอู่ฮั่นนั้น มีทั้งเรื่องเศร้า เรื่องที่ซาบซึ้งใจ และเรื่องที่มีความสุขด้วย เราต้องยอมรับความรู้สึกทั้งหมด และควรเปลี่ยนมันให้เป็นกำลังในการก้าวเดินไปข้างหน้าให้ได้ ในช่วงแรกของการล็อกดาวน์อู่ฮั่นเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั้น พนักงานวัยหนุ่มสาว เจ็ด คนในร้านกาแฟวากันดาทำงานกันสองกะ เพื่อทำกาแฟให้กับเจ้าหน้าที่การแพทย์ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตจีนทั่วประเทศต่างซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง ชาวเน็ตจีนได้อาสาสั่งกาแฟผ่านทางออนไลน์ จากร้านนี้เป็นเงินทั้งหมดประมาณ สาม ล้านหยวน ราว สิบสี่ ล้านบาท และให้ไปส่งให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในอู่ฮั่นที่กำลังต่อสู้กับโรคระบาดอยู่ในขณะนั้น เมื่ออู่ฮั่นสิ้นสุดการล็อกดาวน์แล้ว ร้านกาแฟยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดร้านได้ตามปกติ ด้วยการอุดหนุนจากรัฐบาล ร้านกาแฟวากันดาได้รอดพ้นจากภาวะที่ยากลำบากที่สุด และตอนนี้ได้ฟื้นฟูกิจการจนกลับมาเป็นปกติแล้ว แอนดี้ พนักงานร้านกาแฟวากันดากล่าวว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทุกสาขาของวากันดา สามารถขายกาแฟได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แก้วต่อวัน ซึ่งสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนๆ จำนวนสาขาของวากันดาก็เพิ่มขึ้นจาก สี่ แห่งเป็น หก แห่ง เพื่อระลึกถึงช่วงเวลาที่น่าจดจำ ทางร้านยังได้เปิดตัวสินค้าพิเศษเช่น ชุดกาแฟและถ้วยกาแฟในทีม ขอคาราวะฮีโร่ ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก
ขอบคุณคุณหลิวหลงด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปธีมที่จีนวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันสักครู่เดียวครับ
เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ นครอู่ฮั่น เมืองเอกของมณฑลหูเป่ย ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางของจีน ถูกล็อกดาวน์นานถึง เจ็ดสิบหก วัน เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งปีแล้ว การใช้ชีวิตของชาวอู่ฮั่นได้กลับสู่ภาวะปกติหรือเปล่า สถานที่ท่องเที่ยวในอู่ฮั่นได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมหรือยัง หลิวหรงได้ไปเยี่ยมคุณป้าในอู่ฮั่นที่ไม่ได้เจอกันหนึ่งปีกว่าแล้ว แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมเมืองที่มีความน่าค้นหายิ่งขึ้นหลังจากการล็อกดาวน์แห่งนี้อีกด้วย มีคนบอกว่าอู่ฮั่นเป็นนครใหญ่ที่ตื่นเช้าที่สุดในโลก เพราะว่าชาวอู่ฮั่นถือเรื่องการรับประทานอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญของทุกวัน ดังนั้นการใช้ชีวิตในอู่ฮั่นของหลิวหรงก็จะเริ่มต้นตั้งแต่กัวเจ๋า ความหมายของคำว่ากัวเจ๋าก็คือรับประทานอาหารเช้านั่นเองซึ่งคำนี้นอกจากจะพูดกันในอู่ฮั่นแล้ว ในเมืองท่าอื่นๆของมณฑลหูเป่ยและเมืองหลายแห่งในทางภาคใต้ของจีนก็จะเรียกกันเช่นนี้ด้วย กัวเจ๋าในอู่ฮั่นโดยสรุปแล้วมีลักษณะสามประการด้วยกัน คือ หนึ่ง ตื่นแต่เช้าและกินแต่เช้า สอง อาหารที่รับประทานกันนั้นเป็นอาหารแคลอรี่สูงทั้งนั้น และ สาม นิยมซื้ออาหารเช้าจากข้างนอกแต่จะไม่ทำเองที่บ้าน สาเหตุก็เพราะอู่ฮั่นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียงและแม่น้ำฮั่นเจียง เป็นเมืองท่าในเขตแดนชั้นในที่มีประวัติยาวนาน และก็เป็นเมืองที่มีช่วงฤดูร้อนยาวนานจึงมีอากาศร้อนจัด การทำงานในท่าเรือต้องใช้แรงมากๆ เพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่ร้อนจัดในตอนกลางวัน ผู้คนจะเริ่มทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย ดังนั้น กัวเจ๋าก็ค่อยๆกลายเป็นลักษณะสำคัญประการหนึ่งของวิถีชีวิตแบบอู่ฮั่น ในช่วงเช้าประมาณหกโมงครึ่ง หลิวหรงก็เดินทางมาถึงถนนเหลียงเต้าเจีย ซึ่งเป็นถนนกัวเจ๋าที่มีชื่อเสียงที่สุดของอู่ฮั่น ถนนสายนี้ตั้งอยู่ในเมืองเก่าของเขตอู่ชาง ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบ ล้วนแต่ได้อาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนประถมและมัธยมกำลังจะเข้าเรียนกันพอดี เด็กๆได้สืบทอดวิถีชีวิตจากคนรุ่นเก่า ด้วยการซื้ออาหารเช้าในระหว่างทางไปเข้าเรียน บ้างก็เดินไปกินไป บ้างก็พกไปกินที่โรงเรียน เรามาดูหน่อยว่าชาวอู่ฮั่นจะรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้ากันบ้าง มีบะหมี่เรือกันเมี่ยน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว ซาลาเปาทอด ปาท่องโก๋และแป้งทอด หลิวหรงเดินไปนับไป น่าจะมีอย่างน้อยร้อยชนิดเลยทีเดียว อดใจไม่ไหว อยากจะรับประทานให้เต็มอิ่มไปเลย ไม่ทราบว่าร้านไหนอร่อยจะทำอย่างไรดี หลิวหรงมีเคล็ดลับมาบอกค่ะว่า ถ้ามากัวเจ๋าในชุมชนแบบถนนเหลียงเต้าเจียนั้น ต้องสังเกตดูว่าร้านไหนมีลูกค้าผู้สูงอายุมากกว่า ร้านนั้นก็จะเป็นร้านที่อร่อยอย่างแน่นอน สั่งซันเซียนเต้าผีมากินก่อนนะคะ ซึ่งชั้นบนและชั้นล่างเป็นผิวเต้าหู้ ชั้นในมีข้าวเหนียว เนื้อกุ้ง เห็ด และหมูสามชั้น ทอดบนกระทะใหญ่ เนื้อแป้งสีทอง ผิวบาง อร่อยมาก มิน่าล่ะ พอประธานเหมารับประทานแล้วก็ถึงกับชื่นชมไม่ขาดปากเลย ใกล้ๆกันนั้นเป็นร้านอาหารที่โด่งดังบนอินเทอร์เน็ตที่สุดแห่งหนึ่ง ขายแป้งทอดห่อขนมจีบเป็นหลัก เล่ากันว่าเป็นร้านยอดฮิตในถนนสายนี้ ช่วงเช้าเป็นเวลาของชาวเมืองที่อยู่ในบริเวณโดยรอบ ส่วนเวลาช่วงอื่นจึงจะเป็นเวลาของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เดินทางมาตามชื่อเสียง โดยจะใช้เวลาต่อแถวอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงโดยเฉลี่ย หลิวหลงก็ได้ซื้อชุดหนึ่งเหมือนกัน ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆค่ะ อาหารอร่อยๆมีเยอะมากจริงๆ ขอแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมมากั้วเจ๋าที่อู่ฮั่นแล้วแล้วก็ควรมาพร้อมกับเพื่อนๆหลายคนจะดีกว่า ซื้ออย่างหนึ่งมาแบ่งกันกิน จะได้ชิมอาหารอร่อยได้หลายอย่างนั่นเองค่ะ กั้วเจ๋าเสร็จแล้ว หลิวหลงก็ตรงไปยังบ้านของคุณป้า คุณป้าและคุณลุงอายุแปดสิบกว่าปีแล้วก่อนปลดเกษียณนั้น ทั้งคู่เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอู่ฮั่น ส่วนลูกสาวของคุณป้าก็คือพี่สาวของหลิวหลง ตอนนี้ยังทำงานในมหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่ ชุมชนที่คุณป้าอาศัยอยู่นั้น อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย ร่มรื่นและเงียบสงบ คุณป้าบอกว่าในช่วงล็อกดาวน์นั้น ชุมชนของคุณป้าไม่พบผู้ป่วยโควิดสักคนเลย แม้จะรู้สึกเครียดและมีความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตบ้างก็ตาม แต่การดำรงชีวิตยังคงดำเนินไปตามปกติ เมื่อเห็นคุณลุงคุณป้าที่ได้ผ่านการแพร่ระบาดและการล็อกดาวน์ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็ยังมีสุขภาพร่างกายและทางจิตใจที่ดี หลิวหลงก็รู้สึกดีใจมาก หลังจากออกจากบ้านคนป้าแล้วหลิวหรงขอให้พี่สาวพาหลิวหรงไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอู่ฮั่นสักหน่อยในฐานะที่เป็นเมืองศูนย์กลางทางการศึกษาในภาคกลางของจีนในจำนวนประชากรที่อยู่ในอู่ฮั่นกว่า สิบเอ็ด ล้านคนนั้นก็มีนักศึกษาราว หนึ่งจุดสอง ล้านคนเลยทีเดียวซึ่งเป็นประมาณหนึ่งในสิบของประชากรทั้งเมือง หลิวหรงอยากทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยของอู่ฮั่นเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานักศึกษาจำนวนมากไม่สามารถเข้าเรียนเข้าสอบหรือแม้กระทั่งเข้าร่วมพิธีจบการศึกษาเนื่องจากการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นอีกในภายหลัง แต่ตอนนี้หลิวหรงก็ได้เห็นกับตาว่าในรั้วมหาวิทยาลัยได้ฟื้นฟูการเรียนการสอนตามปกติแล้ว หนุ่มๆสาวๆทุกคนมีชีวิตชีวาบ้างก็ออกกำลังกายในสนามกีฬาอย่างคึกคักบ้างก็อ่านหนังสือในห้องสมุดอย่างเงียบๆเมื่อมองดูพวกเขาหลิวหรงได้สัมผัสถึงความเป็นหนุ่มสาวและพลังชีวิตของอู่ฮั่นที่เกิดขึ้นหลังจากได้ผ่านพ้นการทดสอบจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดในเมืองโบราณที่มีประวัติกว่าพันปีแห่งนี้ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่อาจเอาชนะได้โดยสิ้นเชิงแต่แม้ว่าคนกั้วเจ้าที่ตื่นแต่เช้าเจ้าของร้านที่ยุ่งอยู่กับการทำมาหากินนักศึกษาที่ใช้ความพยายามเพื่ออนาคตที่สวยงามหรือผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนั้นชาวอู่ฮั่นที่ได้ผ่านพ้นการแพร่ระบาดที่รุนแรงที่สุดและการใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดที่สุดดูเหมือนว่ามีพลังที่มองไม่เห็นกำลังให้กำลังใจพวกเขาในการดำรงชีวิตอย่างเข้มแข็งและกล้าหาญต่อไป
พักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับ China สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้จะมีข่าวสารอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ ปั๊มน้ำมันของบริษัท ซี เอ็น พี ซี ในอำเภอซวงหู เขตปกครองตนเองทิเบต ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนครับ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลก มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการดูแลความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ อำเภอซวงหูตั้งอยู่ในที่ราบซิงไห่ทิเบต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่เบาบาง และมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ย ห้าพัน เมตร ฤดูหนาวของที่นี่จะกินเวลานานถึง สามในสี่ ของช่วงเวลาตลอดทั้งปีนะครับปริมาณออกซิเจนในอากาศมีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณออกซิเจนในพื้นที่ราบเท่านั้น ที่อำเภอซวงหูมีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่น คน มีเนื้อที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ปั๊มน้ำมันแห่งนี้คอยให้บริการตลอดทั้งวันมานานถึง ยี่สิบหก ปีแล้ว ป้าทรงเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันคนที่ห้า เขากล่าวว่าปั๊มน้ำมันแห่งนี้เป็นปั๊มน้ำมันเดียวในพื้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร ณ พื้นที่แห่งนี้น้ำมันปิโตรเลียมมีความสำคัญพอๆกับน้ำและอากาศเลยทีเดียวครับ หากไม่มีน้ำมันก็จะกระทบต่อความเป็นอยู่ของพลเมืองผู้เลี้ยงปศุสัตว์กว่า หนึ่งหมื่น คน เนื่องจากถนนหนทางมักจะถูกปิดกั้นจากหิมะที่ตกหนัก ในบางครั้งพนักงานของปั๊มน้ำมันจำเป็นต้องอาศัยขนมขบเคี้ยว ผักดอง หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อประทังชีวิต ซึ่งพวกเขาแทบจะไม่ได้กินผักหรือผลไม้ที่สดใหม่กันเลยครับ จากปั๊มน้ำมันบนที่ราบสูงนะครับ ก็มาดูการท่องเที่ยวบนพื้นที่ภูเขากันบ้าง ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ป่าไผ่ในพื้นที่ภูเขาที่เมืองเซาซิงมณฑลเจ้อเจียง ทางภาคตะวันออกของประเทศจีน จะมีหน่อไม้งอกขึ้นมาจากใต้ดินเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย ให้เข้ามาสัมผัสกับการท่องเที่ยวป่าไผ่ นักท่องเที่ยวต่างก็พากันขุดหน่อไม้ และสัมผัสกับอากาศอันสดชื่นของป่าไผ่ไปได้พร้อมๆกันครับ ในป่าไผ่ที่มีเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อย เฮกตาร์แห่งหนึ่ง ในเมืองเซาซิง มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าติงหยวนฉิน ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการการท่องเที่ยวป่าไผ่ เธอกล่าวว่า ในอดีตเธอและชาวบ้านจะขุดหน่อไม้เพื่อนำไปขายกันเท่านั้นครับ ในปีนี้พวกเขาได้ล้อมรั้วเป็นสวนป่าไผ่เอาไว้ และยังได้เตรียมเครื่องมือขุดหน่อไม้เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย ซึ่งเธอและชาวบ้านก็จะนำหน่อไม้เหล่านี้มาปรุงเป็นอาหารให้แก่นักท่องเที่ยว เพื่อให้พวกเขาได้ลิ้มรสชาติหน่อไม้ที่เพิ่งขุดมาใหม่ๆ ซึ่งหน่อไม้นี้จะนำไปนึ่งก็ได้ หรือจะนำไปผัดกับเนื้อสัตว์เป็นอาหารจานเด็ดก็ได้ครับ และหน่อไม้สดๆแบบนี้จะมีรสชาติที่อร่อยมากเลยทีเดียว ตั้งแต่เข้าสู่เดือนเมษายนเป็นต้นมาครับ ที่นี่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวไปแล้วถึง สามหมื่นสองพัน คน สามารถขายหน่อไม้ได้มากกว่า ห้าแสน กิโลกรัม ซึ่งมีรายได้รวมกว่า ห้า ล้านหยวน หรือว่าประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ไม่เฉพาะการท่องเที่ยวในชนบทที่จะได้รับความนิยมเท่านั้นนะครับ งานฝีมือของชนเผ่าในพื้นที่ห่างไกลก็กำลังเป็นที่พูดถึงด้วย ในงานเซี่ยงไฮ้แฟชั่นวีคที่จัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ครับ การแสดงแฟชั่นโชว์ในธีมของผ้าปักตงเซียง ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน ได้สะกดสายตาผู้ชมเป็นจำนวนมากครับ ดีไซเนอร์ของแฟชั่นโชว์ชุดนี้ได้มีการนำเอาศิลปะหัตถกรรมการปักผ้าของอำเภอตงเซียง เมืองปกครองตนเองหลินเสีย ชนชาติหุย ในมณฑลกานซู่ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มาตกแต่งเสื้อผ้า งานหัตถกรรมเหล่านี้ถูกรังสรรค์ขึ้นจากลวดลายของผ้าปักแบบดั้งเดิมของตงเซียง ซึ่งเป็นผลงานการปักผ้าโดยฝีมือของช่างในพื้นที่ดังกล่าว ผู้สืบทอดงานหัตถกรรมการปักผ้าตงเซียง หม่าสายไม้กล่าวว่า เธอและชาวบ้านเคยปักผ้าสำหรับทำเป็นเครื่องใช้ในบ้านจำพวกผ้าปูเตียง ปลอกหมอนเท่านั้น ซึ่งเธอเองก็คิดไม่ถึงเลยว่า งานฝีมือแบบดั้งเดิมของเธอ ที่ประดับอยู่บนเสื้อผ้าด้วยการออกแบบของดีไซเนอร์ จะได้รับความนิยมมากขนาดนี้ครับ แฟชั่นโชว์ชุดนี้ได้นำเสนอผลงานเสื้อผ้าโอกูตู หรือเสื้อผ้าที่ออกแบบให้เหมาะกับผู้สวมใส่ ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชุดด้วยกัน ซึ่งผลงานเหล่านี้ได้นำเอาสีสันอันสะดุดตาของงานปักผ้าแบบดั้งเดิมของชนกลุ่มน้อยในประเทศจีน มาผสมผสานอยู่ในการออกแบบนั่นเองครับ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับด้วยเรื่องของการลดใช้พลาสติกในจีนกันบ้าง ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ผลการสำรวจโดยคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปและสำนักนิเวศสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครปักกิ่งพบว่าตั้งแต่เริ่มบังคับใช้คำสั่งจำกัดการใช้พลาสติกเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นต้นมาถุงพลาสติกสำหรับจับจ่ายซื้อของทั่วกรุงปักกิ่งมียอดขายลดลงเฉลี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านเชนซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่และผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มต่างเริ่มยกเลิกการใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ นอกจากนี้พลเมืองเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างก็นำถุงมาใส่สิ่งของเองเมื่อซื้อสินค้า อย่างไรก็ตามนะครับถุงพลาสติกแบบม้วนตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็ยังคงมีปริมาณการใช้งานที่สูงมากและไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงเลย โดยเหตุนี้เองครับกรุงปักกิ่งได้เผยแพร่แผนจัดการมลพิษจากพลาสติกปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยกำหนดให้เชนซูเปอร์มาร์เก็ตติดราคาบนถุงพลาสติกแบบม้วนเอาไว้ ซึ่งผู้ซื้อจะต้องชำระเงินค่าถุงพลาสติกแบบม้วนนี้โดยจะคิดราคาแยกจากสินค้าอื่น ทั้งนี้กรุงปักกิ่งจะคอยสุ่มตรวจการปฏิบัติตามแผนดังกล่าวทุกๆสัปดาห์เพื่อให้ดำเนินการตามแผนได้ดียิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะสนับสนุนให้บริษัทต่างๆตั้งหน่วยงานขึ้นมาสำหรับรับผิดชอบการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ใหม่โดยจะสร้างเป็นรูปแบบเชิงพาณิชย์และจะเพิ่มบทลงโทษให้แก่การผลิตหรือจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดอีกด้วยแหละครับ แล้วในวันนี้นะครับเวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับเรื่องราวข่าวสารดีๆจากประเทศจีนแบบนี้สามารถติดตามรายการ Insight China by หลิวหลงกันได้นะครับออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก นะครับและอีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook กับรู้จีนตามอรัญญาวันนี้ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ